One News ตรงไปตรงมา
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดจำกันได้ย้อนกลับไปวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เกิดความชุลมุนเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มพระสงฆ์นะครับแล้วก็ทหารที่สกัดเข้าไปกั้นไม่ให้เข้าร่วมชุมนุมที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมแต่ว่าเรื่องนี้ครับกำลังจะทำให้เกิดความวุ่นวายอีกครั้งหลังจากที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเตรียมที่จะเรียกผู้ที่ร่วมชุมนุมและก่อเหตุทำร้ายร่างกายทหารเข้ามาพบนะครับเนื่องจากทำผิดกฎหมายครับ ภาพความวุ่นวายและการกระทบกระทั่งระหว่างพระสงฆ์กับทหารเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่เพียงสร้างความไม่สบายใจให้กับประชาชนทั่วไปเท่านั้นแต่ยังสร้างความหนักใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่น้อยเพราะมีการตีความว่าเป็นการชุมนุมซึ่งเป็นการละเมิดคำสั่งคสช.หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เพียงแต่แบ่งรับแบ่งสู้ว่ากำลังตรวจสอบว่าการรวมตัวของพระสงฆ์ในนามองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ครั้งนี้ผิดกฎหมายหรือไม่
ส่วนนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับนะ ทุกอย่างอย่างที่ผมเคยเรียนมาแล้วว่าเรื่องพวกนี้มันจบด้วยการเจรจาอยู่แล้วนะครับผมผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าใครใครเอ่อ ทำเหนือนอก กรอบหรือไม่อยู่ในกติกาไม่อยู่ในกฎหมายก็คงคงจะต้องดำเนินคดีไปนะครับ
แต่เพียงผ่านไปแค่วันเดียวพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาตีขนดหางครั้งใหญ่โดยพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเตรียมออกหมายเรียกนิมนต์พระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยผู้นัดหมายพระสงฆ์ทั่วประเทศมาร่วมชุมนุมเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.พุทธมณฑลในข้อหาละเมิดพรบชุมนุมสาธารณะพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนประเด็นอื่นๆต้องพิจารณาว่าใครทำผิดกฎหมายอย่างไรบ้างโดยตำรวจมีจุดยืนคือการบังคับใช้กฎหมายหากผู้ใดละเมิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการ ทันทีที่มีข่าวออกมาเช่นนี้พระเมธีธรรมาจารย์หรือเจ้าคุณประสานจึงโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ว่าท่านและคณะสงฆ์รู้สึกเหมือนถูกหักหลังอย่างรุนแรงพร้อมยืนยันว่าถ้ามีหมายเรียกมาวันไหนพระทุกรูปจะไปแสดงตนให้ล้นโรงพักและจะยอมให้จับกุมคุมขังพระสงฆ์ทั้งหมดด้วยกันพร้อมขู่ให้รัฐบาลมีสติไตร่ตรองให้รอบคอบเพื่อจะได้ไม่กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว คงต้องจับตาการประชุมชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดวันนี้เพื่อสรุปว่าจะออกหมายเรียกพระเมธีธรรมาจารย์หรือไม่และเหตุวุ่นวายที่พุทธมณฑลจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวระดมม็อบพระออกมาตามคำขู่พระเมธีธรรมาจารย์อีกครั้งหรือไม่
One News ตรงไปตรงมา